สวัสดีครับ ผมช่องวัยรุ่นหัดทำนา นำความรู้มาให้แล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ หรือผู้ติดตามทุกคนเลยที่กดติดตามผม ถ้าท่านไหนยังไม่เข้าใจนะครับ หรือว่าไปดูไอ้คลิปที่ว่าทำนาน้ำเยอะเนี่ยมันไม่เข้าใจเนี่ย ผมจะอธิบายคลิปนี้ให้กระจ่างเลยนะครับ คลิปเดียวแล้วฟังกันให้ชัดด้วยนะครับ พูดแล้วก็หัวร้อนนะครับ แล้วผมถามก่อนว่าวิทน้ำเต็มนาเนี่ยหรือว่าทำนาน้ำเยอะเนี่ยผมถามก่อนว่าพวกพี่ทำกันยังไงเข้าใจกันแบบไหน น้ำเยอะนะครับ น้ำเยอะที่ผมพูดถึงเนี่ยคือน้ำท่วมแปลงนา น้ำท่วมดินให้ทั่วแปลงนานะครับ ฟังให้ดี คนบ้าคนบออะไรครับ มันจะใส่น้ำท่วมหัวคะนา มึงบ้าเปล่านะ ไอนาจะเสมอไม่เสมอมึงก็ต้องทำให้เสมอป่ะ นาปังเนี่ยผมถามก่อนนาปังบ้านใครทำนาปังที่ไม่เสมอนะครับ มันก็ต้องปราบให้เสมอตรงไหนมึงไม่เสมอมึงก็ขูดให้มันเสมอนะครับ ไม่ใช่มาพูดว่าโอ้โหแม่งหล่อน้ำท่วมคันนา มึงบ้าแล้ว ผมบอกเลยมึงบ้ากันแล้ว คือทำน้ำเยอะเนี่ยคือทำน้ำให้ท่วมดินในแปลงนานะครับ ถ้าที่ใครเสมอนะครับ ที่ใครเสมอไม่มีโขดไม่มีที่สูงที่ต่ำนะครับ คุณก็ใช้น้ำน้อยนะครับ ในการท่วมดินเหมือนแค่หลังฝ่ามือเนี่ยนะครับ ถ้าที่มันเสมอน่ะ ผมจะบอกให้ทำไมรู้ไหมเพราะผมเห็นพวกท่านทำเนี่ยตอนปั่นเนี่ยพวกท่านใส่น้ำเข้าไปถูกไหมครับ ใส่น้ำให้มันทั่วแปลงนานะครับ ความหมาย แล้วพวกท่านก็ปั่นปั่นปุ๊บน้ำมันจะเริ่มยุบถูกไหมครับ น้ำยุบพวกท่านทำไงก็ต้องเติมน้ำเข้าไปให้ท่วมดินที่พวกท่านปั่นนะครับ เสร็จแล้วพวกท่านก็แช่ไว้นะครับ หลังจากวันปั่นเนี่ย1วันนะครับ แล้วก็วิทน้ำใส่เป็น2วันถูกไหมครับ เสร็จแล้ววันที่3มาจ้างเขามาตีเทือก ตีเทือกเสร็จปุ๊บเนี่ยดินมันจะโผล่นะครับ มันจะโผล่พ้นน้ำไอ้พวกท่านวิทน้ำใส่เข้าไปอีกเพื่อให้มันท่วมดินให้หมดในแปลงนาน่ะ อย่าให้มีตรงไหนมันโผล่ขึ้นมาจากน้ำนะครับ ดินน่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าผมจะใช้น้ำเนี่ยฆ่าทั้งเม็ดหญ้าฆ่าทั้งเม็ดข้าวดีดข้าวเด้งนะครับ หมักให้แม่งได้7วันนะครับ เดี๋ยวมันจะเน่ามันจะเสียเม็ดอ่ะนี่แม่งหาอะไรใส่น้ำท่วมหัวคะนามึงบ้าแล้วผมบอกกูพูดเลยมึงบ้ากันแล้ว แล้วที่ทางใครแม่งทำนาปังไม่เสมอนะทุกคนเขาก็ปราบให้เสมอกันทั้งนั้นแหละครับนะ และไอ้นา10ไร่หล่อน้ำบ้าอะไร 4-5 วันไม่เต็มนะครับ วันกับคืนก็เต็มแล้วนา10ไร่อะนะครับ ฝากไว้บางทีพูดจามันพูดเหมือนมันไม่เข้าใจกันนะครับ ทำนาน้ำเยอะเนี่ย และไอ้ข้อดีของการทำน้ำเยอะเนี่ยมันแก้ปัญหาได้ครึ่งหนึ่งนะครับเรื่องหญ้าเนี่ย ครึ่งหนึ่งยังไง ไอ้ตอนที่คุณไถหรือปั่นเนี่ยเมล็ดหญ้าเมล็ดขี้ลีบอ่ะมันก็ลอยมาติดตลิ่งอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นข้าวดีดข้าวเด้งอะไรเนี่ยมันจะลอยมาติดตลิ่งนะครับ ไอ้ที่เป็นขี้ลีบอ่ะมันถามว่าขี้ลีบนะมันขึ้นเป็นข้าวได้ไหมมันขึ้นได้นะครับผมจะบอกไว้ก่อน ไอ้ส่วนที่จมมันก็จมไปสิครับเราก็เอาน้ำคุมไว้อย่าให้อากาศอย่าให้ลมอย่าให้แสงแดดมันทะลุลงไปใต้ล่างนะ ครับให้แช่น้ำไว้ให้มันเสมอคือเติมน้ำยังไงก็ได้ให้มันท่วมดินในนาให้หมดนะครับเสร็จแล้วพวกท่านก็แช่ข้าวนะครับ เราหว่านข้าวงอกนะครับไม่ใช่หว่านข้าวไม่งอกฉะนั้นเมื่อเราหว่านข้าวงอกลงไปแล้วเนี่ย ถูกไหมครับแล้วเราก็ปล่อยน้ำออกเนี่ยแช่ไว้ 1-2 ชั่วโมงก็ปล่อยน้ำออก นะครับเสร็จแล้ว 3-4 วันเนี่ยข้าวมันก็เริ่มงอกถูกไหมครับแต่ไอ้เม็ดหญ้าหาเนี่ยมันยังไม่งอกเลยเพราะว่ามันเพิ่งจะโดนแสงโดนลมเมื่อที่พวกท่านเริ่มปล่อยน้ำนั่นเอง ไม่ใช่ว่าบางท่านมันทำอย่างนี้วิทน้ำเสร็จปุ๊บจ้างเขามาไถมาปั่นนะครับ เสร็จแล้วก็ไม่วิทนะไม่วิทน้ำก็จ้างเขามาไถมาปั่นนะครับแล้วก็จ้างเขามาตีเทือกน้ำมันจะยุบจะหาเหี่ยวอะไรเหลือคงเหลือโขดแทนที่จะเติมน้ำใส่ มันแม่งไม่เติมหรอก นะครับปล่อยแม่งยังไงหวานอย่างนั้น แล้วมึงคิดว่าไอ้ที่โขดๆอ่ะมึงคิดว่าอะไรขึ้นกูถามมันนี่หญ้าขึ้นไง นะครับเพราะหญ้ามันโดนอากาศโดนน้ำมันก็เหมือนข้าว นะครับ ถ้าท่านไหนไม่เชื่อลองไปเอาข้าวมากำมือหนึ่งไอ้ข้าวที่ท่านซื้อมาแหละแช่ลงไปในน้ำแล้ว แช่ทิ้งไว้อย่างนั้นเลยไม่ต้องเอาขึ้น นะครับลองดู ดิแม่งจะงอกในน้ำไหมผมอยากจะรู้และยิ่งถ้าไม่โดนแสงด้วยนะตอนปั่นตอนตีน้ำมันขุ่นด้วยยิ่งแม่งเน่าใหญ่เลยผมจะบอกไว้เลยนะ บางทีแปลความหมายให้มันเข้าใจบ้างนะครับ หาวิธีกำจัดหญ้าออกให้ครึ่งหนึ่ง แม่งก็บอกว่าใช้ไม่ได้แล้วมึงให้กูใช้วิธีไหนนะครับแถวบ้านผมก็ทำแบบเนี้ยหลายเจ้าแล้วไอ้แก้ปัญหาหญ้าเยอะได้เนี่ยนะ ไอ้ถามว่าที่ผมเสมอไหม โอ้ที่ผมอะแค่2 ข้อนิ้วมันก็ทั่วหมดแล้วนาผมอะ ความเสมอ นะ คือเรามาหาวิธีที่มันดีๆแบบนี้ให้แต่แม่งมาบอกว่า ใส่น้ำเยอะ เปลืองน้ำเปลืองน้ำมันวิทย์อ้าว แล้วมึงใช้อะไรวิทย์กันวะกูถามหน่อยดิ นะและไอ้คนไหนที่เอาสูตรผมไปใช้เนี่ยสำเร็จเนี่ยเขาก็มาบอกว่าสำเร็จต้องหลายเจ้าแล้วหญ้ามันไม่ขึ้นนะครับ ถึงหญ้าผมทำแบบนั้นมันจะไม่มีหญ้าผมก็ฉีดนะครับเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยว 30-40 วันนะหญ้ามันจะมาผมจะบอกไว้เลยนาบ้านใครดินที่ไหนไม่มีหญ้าบอกผมหน่อยดิ ขี้งัวหญ้ายังขึ้นเลย นะผมบอกตรงไหนแค่ต้นไม้เนี่ยผมบอกเลยว่าแค่ตะไคร่จับเนี่ยหญ้ามันยังขึ้นบนยอดไม้ได้เลยผมจะบอกไว้ด้วย หญ้านะมันขึ้นได้ทุกที่แหละ มันเก่งนะครับขอให้มันมีน้ำชื้นนะครับอากาศเข้าถึงแดดส่องถึงขึ้นแม่งทุกที่อะยกเว้นกลางบ่อน้ำอะมันไม่ขึ้นหรอก นะครับ มาอธิบายให้มันชัดเจนนะครับคงเข้าใจกันนะครับไอสิ่งที่ผมอธิบายเนี่ย แม่งพูดมาได้ยังไงน้ำท่วมใส่น้ำท่วมหัวคะนามึงบ้าป่ะหัวคะนาผมขนาดเอวผมก็ใส่ท่วมเอวเลยเหรอ โอ้โห ไอ้คำว่าน้ำเฉาะแฉะน้ำขุกขิกเนี่ยผมเห็นมันทำแบบเฉาะแฉะขุกขิกนี่คือความหมายยังไงรู้ไหมคือผมไปเห็นเนี่ยดินมันยังเห็นดินอยู่เลยเข้าใจไหมครับทำเทือกเนี่ยมันยังเห็นดินอยู่เลยอ่ะ บางท่านหนักกว่านั้นอีกนะครับ ยังไม่ได้หว่านข้าวเลยปล่อยน้ำออกหมดแล้ว นะครับแล้วก็ชักล่องนะครับชักล่องแล้วอีกวันก็หว่าน แล้วพวกท่านฟังดีๆนะครับ วันที่พวกท่านปล่อยน้ำออก เม็ดหญ้า นะครับเม็ดหญ้าเม็ดข้าวดีดอ่ะมันได้อากาศมันได้แสงนะครับ1วันเสร็จแล้วรู้ไหมครับมันทำไงมันเริ่มแตกแล้วครับ มันเริ่มที่จะฟักตัวอยู่ในดินแล้วนะครับฟังดีๆเสร็จแล้วพวกท่านก็หว่านข้าวลงไปนะครับ ฉีดยาคุม นะครับ ข้าวพวกท่านก็มองว่าข้าวขึ้นเปล่าหรอกครับไอ้หญ้ามันขึ้นอยู่ใต้ดินแล้วนะครับไอ้ยาคุมหาเหวที่ไหนมันจะมาคุมได้อยู่ใต้ดิน นะครับ ผมจะบอกไว้ด้วยมันก็เหมือนกันนะครับแต่ไอ้ที่ผมอธิบายเนี่ยคือว่าน้ำคุมผิวดินในนาหมดเลยคือไม่เห็นก้อนดินโผล่จากผิวน้ำเลยแม้แต่ก้อนเดียวความหมายอ่ะมึงทำยังไงก็ได้ที่มึงเสมอแบบนั้นนะไอ้คลิปตัวอย่างทำก็ทำให้เห็นนะพวกท่านก็ลองย้อนกลับไปดูวิธีการทำขั้นตอนการทำนาผมก็ทำให้เห็นว่าที่มันเสมอแล้วก็น้ำท่วมแบบไหนนะครับ ไม่ใช่ให้ใส่แม่งน้ำท่วมหัวคะนามึงก็ไอ้พวกนี้มันก็ห่มโง่กันหรือเปล่าวะมันเคยทำนาหรือเปล่า โอ้พูดแล้วกูก็เหนื่อยนะครับเหนื่อยชิบหายเลย อธิบายอะไรแม่งให้เข้าใจเสือกจะไม่เข้าใจกันนะครับ ก็ ลองดูนะครับลองดูในสิ่งที่ผมอธิบายเนี่ยนะอันนี้มาให้มันกระจ่างก่อน บางทีเดี๋ยวแม่งก็ดราม่านะ พอดูแล้วบางทีเอาสิ่งที่ทำคลิปเนี่ยอย่าทำคลิปแต่ว่าเอากระแสนะครับกระแสคนดูทำคลิปให้ความรู้นะครับความรู้ต้องเยอะต้องแยะแทนที่จะทำออกมาให้คนเข้าใจกลับพูดอะไรก็ไม่รู้นะครับ ผมฟังนะผมสะดุดหูนะผมพูดจริงๆ หรือคนอื่นเขามาบอกผมเนี่ยผมก็สะดุดหูนะครับบางคนก็มาถามบอกว่าพี่ ทำน้ำเยอะนี่คือว่า ยังไงพี่น้ำท่วมหัวคะนามึงบ้าแล้ว นะครับผมก็ยังอยากจะด่ามึงบ้าแล้วทำน้ำท่วมหัวคะนา ไอ้บอกน้ำคุกคิกคุกคิกยังไม่เข้าใจว่าน้ำคุกคิกมันเป็นยังไง นะครับ ไอ้น้ำขลุกขลิกอะตัวหญ้าขึ้นนะครับจำไว้ น้ำท่วมอันนาคือพี่จะตีนะครับ วิทน้ำใส่เสร็จพี่ก็ปั่นนะครับปั่นน้ำขลุกขลิกจะปั่นยังไงก็เรื่องของแกเสร็จแล้วก็เติมน้ำใส่นะครับใส่ให้ท่วมดินที่ปั่นนั่นน่ะเสร็จแล้วก็ตีเทือกตีเทือกเสร็จน้ำจะเริ่มยุบยุบแล้วเห็นดินก็เติมน้ำใส่อีกลองดูนะครับแล้วเดี๋ยวแกจะรู้ว่าน้ำมันหญ้ามันไม่ขึ้นเป็นยังไงนะครับ ก็วันนี้ก็ฝากคลิป ให้มันละเอียดขนาดนี้นะครับ ไปย้อนกลับไปดูขั้นตอนการทำไปดูนะครับ ก็ไปก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบนะครับ ขอบคุณมากครับ